สวัสดีค่ะนะคะ ปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมนี้ไปเที่ยวไหนดีแตนแตนแตนนะคะ ไปเที่ยวนครพนมนะคะ เรามาที่ พระธาตุพนมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางจากบ้านเรานี้ก็ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะคะ ชัยภูมิถึงนครพนม อันนี้นะคะเป็นทางเข้าก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ ก็ ช่วงโควิดนะคะ เราเรามาเนี่ยยังยังโชคดีนะคะที่โควิดยังยังไม่ยังไม่เข้าเนาะยังไม่ระบาดรอบสามนะคะ อันนี้จะเป็นด้านทางเข้าเมื่อกี้มีนักเรียนนะคะมาทัศนศึกษา ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็น ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็บูชานะคะ ตามกำลังศรัทธาหย่อนลงในตู้นะคะ เหมือนที่วัดทั่วๆไป อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเดินเข้า องค์พระธาตุเนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ นะคะ วันนี้นะคะอากาศอากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศกำลังดีเลย เพราะว่าเราไปถึงก็ ยังไม่สายมากนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคำกล่าวนมัสการนะคะไหว้นะคะ พระธาตุพนม ตรงนี้นะคะ ก็พระธาตุพนมนะคะ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีวอกนะคะ ซึ่งเราเองนะคะ เราก็เกิดปีวอกปีลิงนะคะ ก็โชคดีนะคะ ปีนี้นะคะ ก่อนก่อนถึงวันเกิดไม่กี่วันเราก็ได้ไปนมัสการนะคะ ไปไหว้องค์พระธาตุพนมนะคะ เป็นเรื่องที่ที่ดีนะคะ โชคดีก็ มีโอกาสได้ไปนะคะก็อันนี้นะคะก็จะเป็น ทางทางเดินนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรานมัสการนะคะ เรานมัสการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินเวียนนะคะ เดินเวียนขวานะคะ เวียนไปทางขวามือสามรอบนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนเราเนี่ย ธูปเทียนเราจะไม่ได้จุดนะคะ จะไม่ได้จุด นะคะ เราก็เดินไป จะสังเกตว่าตรงคำกล่าวนมัสการนะคะ ก็จะมีอยู่ รอบๆองค์พระธาตุเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ เวลาที่ มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาสักการะเยอะๆนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องแออัดนะคะ เบียดเสียดกันตรงที่ใดที่หนึ่งนะคะ ก็สามารถกระจายไปได้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นทางเดินรอบๆนะคะ ทางเดินรอบก็จะเป็นเป็นพื้นนะคะ แต่ก็ก็ก็แปลกใจนะว่า พื้นเนี่ยปกติละถ้าเกิดเราไปใช่ไหมคะ พื้นกระเบื้องหรือพื้นปูนแบบนี้มันจะร้อน แต่ครั้งนี้มันไม่ร้อนนะคะอืม เดินได้แบบแบบสบายๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนที่เท้า ด้านนี้จะเป็นรอบๆองค์พระธาตุนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะก็ โดยเฉพาะยิ่งคนเกิดปีวอกเนาะนะคะ ได้ได้ไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ นี่อันนี้ด้านรอบๆนะคะ องค์พระธาตุ ข้างในเนี่ยเขา จะไม่ให้ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้านะคะ เราจะไม่ได้เข้า เราจะเราจะนมัสการอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ วันนี้อากาศอากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศดี ตรงนี้นะคะ การแต่งกายนะคะก็แต่งกายให้สุภาพนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะก็จะมีด้านหน้านะคะก็จะมีบอกอยู่ว่าเราควรแต่งกายยังไงอันนี้นะคะหลังจากที่เราสักการะเสร็จแล้วนะคะเราก็ด้านนอกก็จะมีวัตถุมงคลให้เรา นักท่องเที่ยวนะคะมาเช่าบูชาวันนี้เราเช่าบูชาองค์พระธาตุจำลองนะคะที่เป็นอ่าอ่านี่ค่ะที่ที่ชี้อยู่อันอันใหญ่นะคะนี่เราก็เช่าบูชามา ไว้ที่บ้านด้วยนะคะ นี่ก็จะมีมีหลายอย่างให้เราเลือกนะคะเราแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนอันนี้เป็นเบี้ยแก้นะคะที่เห็นสีดำๆตรงนี้อ่าเบี้ยแก้นะคะ นี่ตรงนี้เบี้ยแก้ ก็ก็มีหลายอย่างนะคะมีทั้งที่สำหรับเอาไว้แขวนหน้ารถนะคะเพื่อ ความเป็นสิริมงคลนะเวลาขับรถอะไรอย่างนี้นะคะมีน้ำมนต์ด้วยนะคะน้ำมนต์ก็มีนะคะน้ำมนต์อยู่ อีกอีกอีกทางด้านหนึ่งนะคะก็จะมีน้ำมนต์ นี่เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นที่บอกว่าแขวนสำหรับแขวนหน้ารถนะคะ ตรงนี้ ค่ะสำหรับ ใครนะคะที่ยังไม่เคยมานะคะมาไหว้พระธาตุพนมนะคะก็ต้องสักครั้งหนึ่งนะคะในชีวิตนะคะถ้าผ่านมานะคะนครพนมนะคะก็ ไหว้นะคะแวะสักการะไหว้พระธาตุพนมนะคะอยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครพนมนะคะประมาณสามสิบกิโลนะคะก็ก็ไม่ไกลนะคะไม่ไกลมากนะคะพระธาตุพนมนะคะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีวอกนะคะโดยเฉพาะคนที่เกิดปีวอกนะคะก็ควรจะ ได้มาสักการะนะคะสักครั้งหนึ่งนะคะในชีวิตนะคะสำหรับทริปนะคะ นครพนมนะคะทริปนี้นะคะก็ มีความสุขนะคะก็ได้มานะกราบไหว้นะคะขอพรนะคะพรที่ขอก็ขอให้ครอบครัวนะคะคนที่เรารักและญาติสนิทมิตรสหายทุกคนนะคะมีความสุขนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนครพนมนะคะวันนี้ก็นำบุญนะคะมาฝากทุกคนนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะโปรดติดตามจ้า